ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมช่อง RedDino ไดโนแดงนั่นแหละ นะครับท่านผู้ชม วันนี้มาอยู่กับ map ของผมเองที่สร้างขึ้นมาแบบ Donate Simulater นะครับท่านผู้ชม แบบนี้คือท่านผู้ชมเล่นมาแล้วท่านผู้ชมอย่าลืมไปซื้อ game pass ตารางเลย <laughs> โอเค อ่ะ ถึงแม้ผมจะไม่ได้เล่นแบบนี้นะครับ แต่ผมก็จะมาโชว์ game pass ให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง เผื่อท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมมีจิตใจเมตตากับผมท่านผู้ชมอย่าลืม มา ซื้อ game pass แล้วก็ ซื้อ game pass แล้วก็สร้างรหัส ID ใหม่ๆมาซื้อ game pass ของผมเยอะๆเลยนะครับผมจะได้มีตังค์ <laughs> โอเคมาเริ่มมาดู game pass อันแรกกันนะ game pass ที่เอาไว้สำหรับซื้อเสื้อนะครับ
เรียกว่าบริจาค
อะไรนะ
เรียกว่าบริจาคดีกว่า
นั่นแหละนะครับ นี่นะครับ game pass แรกก็คือ donate สำหรับเสื้อนะครับ donate สำหรับเสื้อนั่นแหละ โอเค game pass แรกก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราไปดู game pass ที่2กันเลยดีกว่า โอเค โอ้โห โอเค game pass tier support นะครับ support คนที่ support ผมสามารถซื้อได้นะครับ เนี่ย tier support 500 Robux กันเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชม เราเอาไว้สำหรับซื้อคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะว่า game pass ทำให้ผมซื้อคอมพิวเตอร์ได้โดยการที่ว่าผมจะไม่ต้องไปซื้อ ผมจะได้ไม่ต้องไปซื้อRobux เพื่อที่จะเอาเงินพวกนั้นไปซื้อคอมพิวเตอร์ไงครับท่านผู้ชม โอ้โห ท่านผู้ชมเตรียมตัวรับเสียงรบกวนด้วยนะครับ นั่นไงมันมาแล้วครับท่านผู้ชม จะเสียงไอเพลงติ้งหนองติ้งหนองอะไรนั่นน่ะ โอเคต่อมาเป็น tier newbie นะครับท่านผู้ชม สำหรับ tier คนที่มีงบน้อยนะครับให้ไปซื้อ tier newbie นะครับ10 Robux เองนะครับท่านผู้ชม tier นี้ถือว่าเป็น tier ที่ต่ำที่สุดสำหรับการ donate นะครับ
โอ้ยปิดเสียงละปิดเพลงละ
นะครับท่านผู้ชม อ่ะ เราจะมาที่ game pass ต่อไปกันเลยนะคะ tier creator นะครับสำหรับคนที่เป็นผู้สร้าง What the What the หายไปแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะมาอีกที โอเคนะครับ เมื่อกี้เกิดปัญหาทางเทคนิคนะครับ เรามาดู game pass tier creator กันเลยดีกว่า นะครับท่านผู้ชม ทีนี้คือ สำหรับคนที่เป็น creator สามารถซื้อได้นะครับท่านผู้ชม ราคาแพงสุดเลยนะครับ 2,000 Robux นะครับท่านผู้ชม เสียงรบกวนมีเพียบเลยนะครับ ทั้งด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลัง นะครับท่านผู้ชม อย่าลืมมาซื้อด้วยนะครับท่านผู้ชม ต่อมาไปดู game pass ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชม game pass ต่อไปอันนี้จะเป็นสำหรับคนที่ติดตามช่องผมนะครับ ก็ราคาแค่150 Robux สามารถซื้อได้นะครับท่านผู้ชม นะคะท่านผู้ชม โอเค มีแค่5 game pass เดี๋ยวผมก็จะอัปเดต game pass ให้เรื่อยๆนะครับเพราะมันชื่อว่า Donate Simulator นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มันโชว์ Donate Simulater นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีแค่นี้แล้วครับสำหรับชมสวัสดีครับบ๊ายบาย X D X D X D.